สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ Lifestyle by พรนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตสถานการณ์ ของลุงพลกับป้าแตนนะคะ วันนี้เรายังอยู่ที่บ้านลุงพลกับป้าแตนอีกนะคะ แต่วันนี้เราจะมามาดูว่าน้องนัทชิวเข้าสัมภาษณ์ป้าแตนนะคะเขาเป็น นักข่าวสัมภาษณ์นะคะ แทนน้องไอซ์นะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะว่าน้องนัทชิวเขาจะสัมภาษณ์ป้าแตนยังไงบ้างนะคะ ก็แต่ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะคะ ท่านผู้ชมที่กดติดตามนะคะให้กำลังใจ
แล้วกันนะ
อ๋อเห็นหน้าลุงในรูป
นะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน
อ่า
รู้สึกยังไง
เลยค่ะวันนี้
อ่าอ่าแล้วเดี๋ยวผมจะถามลุงอีกแบบนึง
ไหนป้าแตนดูดี
หล่อขึ้นกว่าเดิมไหมอะไรเงี้ย
เงาสะท้อน
เดิมนั่นแหละ
ครับ
โอ้ยนี่แง่จ้า มาอยู่ นั่นแล้ว
อ่าคนที่มาให้กำลังใจเป็นยังไงบ้างแล้วก็รู้สึกยังไงนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่คนที่มา
ฝากช่องฝากช่องฝากช่องก่อนฝาก
นัททิวนัททิว
เดี๋ยวดิเพราะว่า
ฝากช่องก่อน
ส่วนใหญ่คนที่มาวันเนี้ยเขามาอวยพรอะไรหรือเปล่าอวยพรอะไรบ้างแล้วก็ อ่า พูดถึงภาพป้าแตนมีคนเอาภาพมาให้ใช่ไหม
ใช่
ภาพป้าแตนคนที่เอามาให้อ่ะเขารู้สึกยังไง อะไร เห็นภาพเห็นหน้าภรรยาแบบไหนคืออะไร
หน้าภรรยาแบบไหน
อ๋อนี่อ๋อมา
ถามลุงหรือเปล่า
เป็นรูปภาพป้าใช่ไหม
ทุกคนสวัสดีครับ
อ่าป้ากับลุงสองคน
อ๋อเนี่ย
นี่อะไรนะไอ
อ๋ออ่าอ่าอ่า
แล้วเห็นยังยังใช่ไหม
ย่างเลย
จะเห็นไหมจะได้
ชื่ออะไรนะ
อ่า
อันนี้ก็
เอาเอานึงดิ
มาให้ดู ตามไปแล้วไม่เอาเลย
เอ้ยนี่
ทำฟันให้ผมใหม่อะไม่ดีเลย
อ่านี่
นะคะบอกแล้วผมไล่โซ่เขา ถ่ายเพิ่น
อืม
ปันเขียวเพิ่นง่ามบวงปันหยัง
เหมือนต่ายอรไทยเลยนะ
เขาทำฟันให้สวยดีแล้ว
อืม โอเค อ่างั้นผมผมจะถามเป็นแบบว่าแล้วเห็นเห็นหน้าลุงพลในรูปเนี่ยรู้สึกยังไงอันนี้แล้วกันนะ
อ๋อเห็นหน้าลุงในรูปรู้สึกยังไง
อ่าอ่าอ่าแล้วเดี๋ยวผมจะถามลุงอีกแบบนึง
ไหนป้าแตนดูดี
หล่อขึ้นกว่าเดิมไหมอะไรเงี้ย
เงาสะท้อน
เดิมนั่นแหละ
ครับ
คนเราจะหล่อไม่หล่อหล่อที่ใจไงนะนัทใช่ไหม
โอ้โหเอ้ยกินเนี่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 ย เมื่อกี้สวย
โอเค
เอาไปก่อนไปนะเอาไปก่อนนะ
แต่ แต่แต่เอาไป
ปกติ
มา
เอาไปนะ เอามาให้นัดดูจะได้
เอาละเอาได้
นี่ก็เดี๋ยวเอาอาโหนั่นดูดูดูประทับรอยให้แล้วเดี๋ยวต้องคัดที่อยู่ไงนะ
ใช่
อันนี้หมูด้วย
อ่ะนั่งเลย
นั่งนั่งกับป้าแตนนะ
เออเอานั่งก็ป้าแตนนะอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปอ่ะ
อ่ะนั่งกับป้าแตน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแต่ไอสัมภาษณ์อยู่จ้า
เราเอา
เดี๋ยว
สัมภาษณ์
สัมภาษณ์
ขอสัมภาษณ์ก่อนนะครับ
อยู่จ้าจ้า
อ่ะโอเค
ตั้งเพลงมาตั้งเพลง
ทุกคนจะถ่ายรูปคู่หน่อย ทุกคน
เปิด
ยื่นมายื่นมา
เปิดอะไรมา
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ถ่ายรูปคู่หน่อย
ยื่นมา
ป้ามองนั่นเนี่ย
อยากมองเลย
<laughs> เฮ้ยนักนักข่าวมือใหม่
พร้อมครับไป
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ไปไป
ครับวันนี้คนมาให้กำลังใจป้านี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เยอะนะวันนี้ก็เยอะ ก็เสาร์อาทิตย์แหละ ก็จะเยอะมาเรื่อยๆก็อบอุ่น
ครับ แล้วคนส่วนใหญ่ที่มาวันนี้คือเขามาคือมาให้อะไรบ้างมาอวยพรอะไรไหม
บางคนก็บางคนก็มีของมาให้เรานะมันมีมีรูปมีพระอะไรเพราะวันนี้พระมันมาด้วยนะวันนี้มันเอาพระมาให้แล้วก็เขาก็มีของฝากนะของฝากจากบ้านบ้านบ้านของจังหวัดเขาอะไรเงี้ยมาฝากอะไรเงี้ยก็
มามามาพร้อมมามา
ผูกแขนอวยพรอะไรที่มันเป็นพรที่ดีๆนะให้กับเรา
ครับเห็นว่าคนที่เอารูปภาพมาให้นี่คือเป็นรูปลุงพลกับป้าแตนนี่คู่คู่กัน
ใช่ ใช่
เห็นเห็นแล้วรู้สึกยังไง
ก็ก็ดีไงก็ก็น่ารักดีนะเพราะว่าเราภาพเราไม่ค่อยมีภาพคู่แบบสองคนอย่างนี้นะส่วนมากจะมีก็จะมีมีสองคนแล้วก็มีลูกอีกสองคนอย่างเงี้ย แต่นี่ภาพ
เห็นหลายคนแซวว่าป้าเหมือนต่ายอรทัยมากเลย
ก็แล้วแต่คนมองนะป้าว่าป้าก็ไม่คือหรอกก็ชาวบ้านธรรมดาเรานี่แหละ
ครับ ก็คือโดยโดยส่วนส่วนรวมวันนี้คนก็มาให้กำลังใจเยอะ
ใช่ก็เป็นอะไรที่ดี
ครับอ่าแล้วในส่วนเรื่องของคดีความเนี่ยป้ากังวลอะไรอีกไหม
ก็ก็เหมือนทุกครั้งอะไรเราเราเรารอฟังผลที่มันจะออกมามากกว่านะ ทุกวันเนี้ยรอฟังผลที่ทางเจ้าหน้าที่มันจะออกมาว่าเป็นจะเป็นยังไง
ครับ แล้วทุกทุกวันนี้ตำรวจยังมาหาอยู่ไหมครับ
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นครับ
ก็เงียบไงแต่เงียบก็ไม่รู้เงียบแบบดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้ นะ
โอเคครับป้าขอบคุณครับ
จ้า
เสร็จ
หรือเปล่า
เออ
อ่ะนั่งนี่อินเสิร์ตอ่ะ
<laughs> เฮ้ย
อินเสิร์ต
ใส่ขาสั้นนะเว้ยห้ามเห็นห้ามเห็นขาสั้นน่ะ
เออ ต้องนั่งนี่
<laughs> เออ
แต่แต่
เดี๋ยวพิมพ์เดี๋ยวพิมพ์
พากันไปอยู่กันสองคน
อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
ทำเป็นเล่น
อ่า อันนี้ไอซ์ก็ฝากฝากฝากมาฝากประเด็นมา
ฝากมานะถ้าจะถ้าจะร้องเพลงตายอะไรอะไร
เออแต่แล้วเนี่ยเนี่ยรูปรูปภาพรูปภาพ
อ่า
โอ้ยมีเหมือนต่ายอรทัยเลย
เขาก็ตำทำก็คือแล้ว ก็ทำก็คือแหละ จริงก็จะคือเหรอ
ป้ามองแป๊บหนึ่งครับ
แล้วแล้วภาพนี้มันมาจากไหน
มุมเมื่อกี้เลยครับ
อ๋อมองมองมองภาพ
อ่า
อ่าแล้วแล้วภาพนี้มันมาจากไหน
ก็มีเพื่อนเอามาให้นะ
ภาพ เราไปเราไปถ่ายคู่วันไหน
ที่ที่ ไม่รู้กันว่าวันไหน ไม่ใช่วันที่ไป ไปรีสอร์ทหญิงลีหรือเปล่า
อ๋อ อะไรนะวันนี้มันต้องดีใช่เสื้อมันตรงนี้ไหมที่ป้าใส่
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาส่งมาให้
อ๋อ
ไอ้วันที่ป้าไปออกกระแสกลับมาก็มีมีเสื้อตัวนี้แล้วนะ นานแล้ว วันนี้ต้องดีอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
โอเคเนี่ยเดี๋ยวไปโอ้ยดูดิ
ก็ทำเสมือนเลยเนาะ
อ่าใช่ <laughs> นึกว่าต่ายอรไทยทีแรก
ป้าก็อยากหน้าใสอย่างเงี้ย
น่า โอเคโอเค ครับ
ตัวจริงแล้วก็ชาวไร่ชาวนาธรรมดานี่แหละตัวจริงก็เนาะ ไม่มีอะไรแต่ว่าภาพมันทำให้ก็สวย
ครับ
สวยเกินตัวจริง แต่ก็ชอบ
ครับโอเคขอบคุณครับ
จ้าจ้า เรียกลุงมายิงฟันเลยฟัน
โอเควันนี้ผมต้องเกิดนะผมผมผมต้องเกิดนะผมเป็นนักข่าววันแรกนะจากเปลี่ยนจากเปลี่ยนจากช่างภาพมาเป็นนักข่าว
นี่ เฮ้ยเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ไอ้ลูกนั่งลูกนั่งเหรอ
ไอ้ลุงไอ้ลุงนั่งลุงนั่ง
ก็นั่งแป๊บหนึ่งครับ